Baby, you and I were born to.
เอาละครับกราบสวัสดีมิตรแฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dayz นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็น อี พี หนึ่ง ของการทำรถเซียมกงนะครับ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปดูว่า ถ้าเราอยากจะรวยในเกมนี้นั้นไซส์ เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างไร นะฮะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย ฉันไปฟาร์มนะนะ ฉันจะแบบรวยจากการเก็บขยะขาย แต่ว่าเรามีทางลัดมานำเสนอ วันนี้ ที ดี Direct ขอนำเสนอวิธีการขายรถ ซึ่งเราต้องไปหารถก่อนนะทุกคน จริงๆแล้วรถมันจะอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ซึ่งปั๊มน้ำมันมันก็จะอยู่แบบ ตรงแบบรูปสัญลักษณ์นี้นะครับ แต่ว่าผมไปดูมาแล้ว ซึ่งมันไม่มีนะ ผมก็จะ วิ่งจุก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 หาปั๊มไปเรื่อยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะไปค่ายทหารก่อน เพราะว่าเราจะได้เจอผู้คนกันนะ ไป
A few moments later.
รถมันจะอยู่ในเมืองนี่เหรอพี่บอส อ๋อ ปั๊มมันอยู่ข้างหน้าแล้วนี่หว่า
ได้
ตื้อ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  ซอมบี้เต็มเลยวะ ในรถ
ไม่มี
ในรถ ไม่
นี่ไงนี่ไง นี่นี่มันคว่ำอยู่ เนี่ยตรงผมเลย
ไหนพี่บอสอยู่ตรงไหนวะ อุ้ย ทะเลาะกับซอมบี้กัน อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วละ เฮ้ย เฮ้ยมีกระเป๋านะมีกระเป๋าใหญ่ขอกระเป๋าใหญ่หน่อย กระเป๋ามาเราใส่เป๋านักเรียนอยู่เลยเอาล่ะครับในที่สุดเราก็เจอรถที่มันคว่ำอยู่ นี่คือใช้ได้เหรอ เอาล่ะธุรกิจเซียมกงเรา
รู้สึก รู้สึกว่าจะพังแล้ว
<laughs> เจอรถคันแรกไอ้สัตว์รถคว่ำ what the fuck เราพักเราผลักมันให้หงายไม่ได้พี่
ไม่ได้
ตีอะเนี่ยหงายท้องหงายไป ไม่นะ ไม่นะ โอ้ โอ้รถคันแรก หัวใจก็แตกสลายแกะทูน่ากินดีกว่า ดูรถที่มันหงายท้อง
เฮ้ยใครฮัลโหลอ่ะ
ใช่ ใช่ พี่บอสมีคนฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่ค่ะกินไหมพี่เขากินไหม
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคนเดียววะเนี่ย
มาฟาร์มของอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปขายที่ safe zone
ฟาร์มอะไรมีตังค์ไหมเรามีตังค์นะเอาไหมเอาตังค์ที่เราไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยเราให้ด้วยใจให้พี่บอสเราเห็นผู้หญิงก็ต้องให้ตังค์นะพี่
<laughs> ได้ได้ครับได้
<laughs> ไปหารถด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เล่นคนเดียวเหรอไม่เหงาเหรอไปด้วยกันไหม
มากับพี่ชายค่ะพี่ชายเราที่ safe zone
อ๋อ ไปซัดพี่ชายเธอก่อนเลยไปเลย
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับโชคดีครับผม
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายครับ พี่บอสเอาละสักนัดปะพี่บอส <laughs> โชคดีนะเธอเราเรียกซอมบี้ให้แล้ว บอลเลี้ยวมานี่นะเลี้ยวเลี้ยวขวานะ ทางนั้นทางทางซ้ายไปมันโล่งอ่ะมาทางขวาเดียว เนี่ยพี่บอสหันขวาหันขวา ยัง นี่มันทางนั้นมันดูโล่งมากเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยโอ๊ย เอ้ย
ไหน
ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้
ยินได้ยิน
อยู่กลางโล่งๆเลยเมื่อกี้กำลังจะวิ่งข้ามตึก